เนี่ยยายเนี่ยผมมีไปละนองแล้วนี่เดี๋ยวผมเดินทางไปละนองแล้วยายเออ
là nó mà dùng bon
ละนอง
là nó
มันละนองนู่นในเมืองหุบเขานู่น
ô ô
ละนองคนแปดแต่ซี่อะไร ละนอง
ăn đi
เออนี่ผมไปละนองแล้วนี่ต่อเดียว
nó là nó
มันไปรถทัวร์
ไปเอ๊ะหนูจุ่มบอนเดี๋ยวนี้
ไม่ไปละนอง
là nóไม่เนาะอ๋อ
อืมมัน ห้อมยายที
อื
มา
ม
กราบยายสักทีเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผมที มายายหนังลงนะ อ่า
อย่า
เฮ้ยยายไม่รู้ต่อได้แล้วได้มาแล้วเนี่ย
เออนั่นน่ะเราก็เออ
อืม
เออ
ผมทำที่ว่าผมทำแบบนี้เพราะว่ามันได้แบบดีขึ้นดีขึ้นเจริญเจริญขึ้นนี่ยาย
ดีขึ้นดีขึ้นเออ อาจจะเดินจะเดินนี่แหละลูกเออ
นั่นแหละ
เออมาขึ้นมาขึ้นในด้านเดียวเออต้องมาเลยมาเลยมาแบบนี้
ครับ
เออ
ขอบคุณครับนั่นแหละมันได้กำลังใจนะยายเขาเรียกว่ามันได้กำลังใจถึงว่ามันได้แบบไอเราได้มีกำลังใจใช่ไหม
เออ นั่นแหละ ได้มาลูกนึกนึกว่ามาเลยก็ได้ได้มาได้มา
มันเนี่ยยาย
อันนี้เหมือนกันหัวมาเล่นงานเวลาทำบุญเออหนึ่งเลยมาเลยได้นึกเลยเลยกินนะจ๊ะโอ้ย
อืมใช่ไหมยาย
เออ
เออเอา
อันนี้เรา คนดีกันไหนดีเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวยายไปนอนเลยครับไป
ไปนอนแล้วเลยแล้วแต่เชื่อช่วยเลย
อืมใส่เสื้อสวยข้าวอย่างวันนี้
เนื้อตัวไม่รู้
อืม
แต่เนี่ยที่ไอ้นู้
เออไปเยียกละ
อยาก
เยียกเลย
อยาก
โอเคเอาครับ
มึงเลยไปอาบน้ำแบบเยอะนะ
นี่ครับห้องน้องชายผมครับผมนี่ น้องฟอสครับนี่น้องชายผมครับผมปีกับลาน้องเออ
ครับตรงนี้ครับ
เออดูแลตัวเองห้างานทำได้แล้วน้องบ่าว
ได้ครับ
นี่หนังเล่นแต่คมทั้งวันครับน้องบ่าว
ครับ
เล่ข้าวเอามากินในห้องกันตัวข้าวอยู่เลยอันเล่
เนี่ยตัวข้าวเนี่ย
เออเล่ครับผมหน้าเหมือนกันไหมครับ นี่น้องบ่าว น้องชายแท้ๆเลยครับผมสองคนพี่น้องครับ เนี่ยผมก็กลับไปละน้องก็ลาวครับผม โอเคครับทุกคนไป ผมให้แม่ไปส่งที่ไอ้หน้าร้านตาชูแล้วก็เดี๋ยวรถทัวร์เขาจะมารับครับ ไปแม่ไปส่ง ไปไหม ไป ไปเลยแม่
กลับกลับ
แม่บ๊ายบายไป แล้วไปแล้ว
bye bye โชคดีนะลูกนะ
อืม
เออเดิน เดินทางปลอดภัยลูกเออ
อืม
กลับ
โอเคโอเคแม่ ไปแล้ว โอเคครับทุกคนผมก็ได้อยู่หน้าหลานตาชูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแม่ผมก็มาส่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ผมก็เดินข้ามมานะครับเพราะแกแบบไม่อยากให้แกข้ามมาเหมือนกันทุกคนเพราะมันอันตรายกลางคืนรถวิ่งเร็วด้วยไงทุกคน แล้วก็ตอนนี้ผมก็รอรถ รถทัวร์อยู่นะครับผมนะเพื่อที่ว่าจะไประนองนะครับผมนะ <laughs> โอเคครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางครั้งนี้ให้ปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพด้วยนะครับทุกคนนะ ดูครับผมข้างหลังเป็นน้ำพุอย่างสวยเลยครับทุกคน โอเคครับผมไปเจอกันตอนรถทัวร์มาเลยครับผม โอ้รถทัวร์มาแล้วครับทุกคนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วรถทัวร์ผมมาแล้วครับ นี่ โอเคครับทุกคน ขึ้นอยู่บนรถเลยครับไม่อยากพูดเสียงดังเดี๋ยว ผู้โดยสารก็ตื่น ก็นอนหมดแล้ว เวลาห้าทุ่มสิบห้านาที ผมอยู่ที่ทุ่งสงเลยครับผมรถแวะพักกินข้าวครับผมนี่ ผู้โดยสารก็พักกินข้าวผมส่วนผมก็มานั่ง ชิวๆอยู่ข้าง <laughs> วันนี้ถ่ายแต่บรรยากาศดีๆสวยๆทั้งนั้นเลยทุกคนนะ โอเคครับ ไป เดินทางกันต่อ ช่วงพักผมก็ซื้อซาลาเปาครับผมหนึ่งลูกยี่สิบบาทครับ ไปทุกคนกินได้เลยครับผม อืม อืม โอเคครับผมไปเดินทางกันต่อ นอนเลยทุกคน นอนเลย โอ้สวัสดีตอนตีสี่ สามศูนย์กันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ระนอง อยู่ที่อำเภอราชกูดแล้วครับนี่ครับ สามแยกราชกูด โอ้ นั่น ราชกูดวัสดุ โอ้ย ถึงแล้วครับทุกคน รอ รถมารับ แล้วก็กลับบ้านนอน โอเคทุกคนแค่นี้แหละ จุบจุบ น้ำ ชนะ ชนะ อืมโอ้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 น้ำชนะไอ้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  น้ำชนะโอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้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  ไอ้ ไอ้ดีใจอ่ะนางดีใจ ดีใจที่พอมาเนาะฮะโอ้ดีใจมากๆเลยโอ้อันนั้นแค่น้ำ ชี้ชี้ก่อนน้องชี้ชี้ อันนั้นแค่น้ำ อันนั้นแค่น้ำฟ้าชี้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  ชี้น้ำบอกอืม อันนั้นแค่น้ำบอก นี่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 เร็ จุ๊บบอกเร็วจุ๊บบอกเร็วจุ๊บจุ๊บบอกเร็วเร็วน้องน้อง จุ๊บจุ๊บบอกเร็ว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 อันนั้นแค่น้ำอันนั้น อืมดีใจ ไม่ไหวแล้ว ดีใจไม่ไหวแล้วค่ะ อันนั้นแค่น้ำนะนะ อืมอืม อืมอืม โอ้น้องอืมจุ๊บบอก อืม อืมน้องรู้แล้วว่ามาน้องอ่ะ อ่ะน้องอืม อืม อืม ยังตึงบอเลย ฮะ อืม อืม อยู่เจ้าของบอกคนช่วย อยู่เจ้าบอกคนช่วย ไปเร็ว เร็ว อยู่เจ้าของบอกคนช่วยไปเร็ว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  อืม เจ้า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  เอ้ย อืม อ่าไม่ดูเลยไปไปไปเขาไอ้เนี่ยอืมเออ อืม ไอ้ อันนั้นแค่นั้น อันนั้นแค่นั้น อืม อันนั้นแค่นั้นปอ tôi tôi bỏ lệ ra อื ไปนอนไป นอนไป ไปไปนอนไป คิดอ่ะพี่น้อง ไป ไป